เรือลำนี้แม่ง balance สุดแล้วในรุ่น
ไปทางเดียวกันเลยไปลงลงเขาปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อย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 เบรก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 
อ่า อย่าไปตีดิอย่าไปตีดิ
เบรกสวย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 พายกลับหลังพายกลับหลัง
อ่างั้นถอยหลังหมุนไม่ก่อน
หมุนทางไหน
อ๋อ
เอาทาง
ไหนนะ
เออสักทางดิ เออเออทางนี้แหละ
เฮ้ยมึงขวักมานี่ก่อนเออหยุดหยุดแล้วก็ตีขวาตีขวา
เดี๋ยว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 หยุดหยุ
เอ้ยตีขวา
ด
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่หันไว้สัตว์เรือแม่งพุ่งไปข้างหน้าหนึ่งเหี้ย
ไอ้สายกูบอกให้มึงหยุด กูแม่งเซียนว่ะ
ไหลดีๆ
อันนี้ไปไหนเนี่ย
เอาลงท่อ
เดี๋ยวมึงไปไหนเนี่ย
เอา กูอย่างแรง
ไปไหนอะ
สัตว์ จมเลยเหี้ย เอา
เฮ้ยกูดิฟกูดิฟไปเหี้ยกูดิฟอืม cash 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 เว้ยเว้ยเฮ้ยเยอะเยอะ เฮ้ยมึงไปกูได้เหรอ ดิฟดิฟ
เหยียบหัวไอ้เหี้ย
ไปไหน มาแล้วไอ้สัตว์มาแล้วไอ้พวกไปขึ้นลำมันดิ ฮัลโหล
เนี่ย
ไอ้บ้าไอ้พวกอย่าอย่าอย่าโบกมือ
มันคงเคง
โคเคงอืม
ไอ้เหี้ยอย่างที่ไอ้สัส
ยิ้มตุ๋ยมากเลย
ไปไปไป
เฮ้ยเอาเอาเอาแล้วมัน
เอาตรงนี้มันมันไม่ลงไปเว้ย
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเหมือนน้ำปกติอะ
มันก็ลงไปดิ
ต่อให้มัน
เอาเฮ้ยมึงพลิกเรือกูดิหยิบหัวเรือกูดิ ไอ้โฟกเอาให้ไปไปได้ไงอ่ะเอาไป เอาไป ไอ้ยไป อย่า
ยังยัง
อย่าอย่าพวกอย่า เอา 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 ไอ้เหี้ย เอาเอาเอา เอา
อย่า
เอาตายเอากูตายซ้ำตายซ้อนไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูเกิดมาสเปล่าตัวแม่งแม่งปิวลงน้ำไอ้เหี้ย เหี้ยเลย
มึงมารับกูกูยังอยู่ตรงกูยังอยู่ตรงหินเกาะหินเนี่ยพออยู่ข้างหน้าไอ้สัตว์ยายายาสองเซนไอ้เหี้ยเรียบร้อยตกน้ำตายไม่ถึง checkpoint
มันเป็นพวกโลภอ่ะไอ้พวกโลภมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่แม่งนิดเดียวเอง
กูด้วย
มีคนเล่นสเต็ปกูไอ้เหี้ยมาขี่ของกูไอ้สัตว์
เฮ้ย เอาเอาเอา เอาเฮ้ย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 เอาเอา เอา
ไอ้สัตว์เนี่ย
เฮ้ย
อืมไปเลย
แล้วมึงมึงพายไปยังไง
มึงสนละ
เฮ้ยไปไปไก่เชี่ยได้ไหม
จริงอะ พาแม่งตาย <laughs> เฮ้ยมันพายข้างหน้ากูพายไปข้างหลัง
มือไม่พายเอาน้ำเอาน้ำเอา
กูยังรอดอยู่
เอายี่นี่มันสละเรือแล้วพวกนี่นี่กูไปไง
ไอ้เหี้ยฆ่าแม่งเลยสัตว์
เรือดำน้ำ
<laughs> ตรงเนี้ยแม่ง
เฮีย เฮียมันไปได้จริงๆเหรอวะเฮ้ยมันจะไปได้จริงๆเหรอวะน้องน้องจะไปได้จริงเหรออืมอืมค่อยๆไปน้อง
ไอ้เหี้ยหน้านี้ แม่น้ำ เดี๋ยว โหทำไมเกมนี้แมปมันใหญ่อย่างวะมึงดูดิชาติไหนเราจะไปถึงเกาะเอ้ยมีกันดั้มด้วยเห็นปะ
ไม่เห็นยังไปไม่ถึงไหนว่า checkpoint อยู่ไหนวะพก
แต่ข้างบนไอ้เหี้ยตีลังกามาเลย
เรือดำน้ำ
ไอ้เหี้ยมาได้ไง
เรือดำน้ำเอา
ไปอีกแล้วไปอีกไปไป
เอา ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
<laughs> อ่าเฮ้ย
เอาเอา
เอามาไงอ่ะ
เอา เอาเอา กูว่าไอเรือเฮียเนี่ยแม่งสมดุลสุดละ
โอ้ my god เรือมึงจะแรงไปไหนติดตรงนี้แหละไอ้สัตว์กูรอมึง
เอ้ยกู
<chuckles>
กูเจอไอ้เฮียนี่มันเล่นอะไรของมันวะมันเล่นแบบเฮ้ยมันเล่นแบบชำนาญว่ะไอ้เฮียน่ะกูไม่สนใจเฮียกูใช้จุดบอดเกม
ทางลัดดิเฮียพุ่งเลยเอ้า
เรือดำน้ำมาแล้วน้อง
โอ้ <chuckles> มันช้าแต่มันชัวร์ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวกู
กูเร็ว กูเร็วแต่กูก็ไปถึงมันพอดีดูดิค่าเท่ากัน ค่าเท่ากันเนี่ย
ติดแม่งไว้ด้วยไอ้เหี้ย
เอาดิดิ
เดี๋ยวถ้าแม่งตกกูโดดหามึงเฮ้ยโอ๊ตกูช่วยเอา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สาเรือ
เฮ้ยกูตลาดเลยเฮีย
โอ้
สละเรือเฮียเลย
ไอ้เหี้ยนี่ เล่นตั้งเอาคนด้วย <chuckles>
เนี่ย เฮียเลย
หัวปักดิน
ไปเว้ยไปเว้ยหนุ่มไปเว้ยหนุ่ม
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่พายตั้งนาน